สหรัฐอเมริกากำลังลุกนะครับในฝั่งของตะวันออกกลางรุกในฝั่งของรัสเซียรุกนะครับในฝั่งของ เอเชียแต่ปรากฏว่า โดน ย้อนเอาคืนค่อนข้างจะหนักนะครับโดยการเพิ่มราคาน้ำมันการเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้ไม่ใช่ได้รับผลกระทบ เฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับปรากฏว่าได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลกเลยทีเดียวประเทศไทยไม่สามารถที่จะผลิตน้ำมันได้ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยแต่ เรื่องที่น่าสนใจตอนนี้กระแสของทรัพย์สินของ CEO เรื่องของเศรษฐีคริปโตเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะ คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น นะครับวัยรุ่นตอนนี้หันไปเล่นคริปโตทำให้หลายคนชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ ในคาซัคสถานนะครับเริ่มดีขึ้นก่อนหน้านี้ก็มีความรุนแรง เกิดขึ้นคาซัคสถานเป็นประเทศที่มีการผลิตน้ำมันหนึ่งในกลุ่มโอเปก นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียเอากองกำลังทหารเข้าไป นะครับภายในประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องม็อบที่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มรัฐบาลล้มประธานาธิบดี นะครับก่อนหน้านี้ก็นายกรัฐมนตรีก็ประกาศลาออกไปแล้วหนึ่งรายต้องมีการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ คือเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนกลับส่งผลทั้งสังคม เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการเมืองในหลายประเทศนะครับอย่างที่แน่ก็ส่งผลกระทบและให้ราคาน้ำมันก็ทะยานขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังแย่ลงครับ ราคาน้ำมันตอนนี้ก็พลิกขึ้นมาแรงนะครับคาดโอมิครอนไม่กระทบอุปสงค์ หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำพุ่งนะครับราคาน้ำมันขยับขึ้นแรงคาดว่าการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์โอมิครอนจะไม่กระทบต่อการฟื้นตัวของอุปสงค์โลก ส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกทองคำพุ่งทะยานจากความเห็นของประธานเฟด ที่เข้าให้ปากคำต่อสภาคองเกรสนะครับในขณะที่กองทัพ กองกำลังนำโดย รัสเซียเตรียมถอนออกจากคาซัคสถานนะครับหลังสถานการณ์ตอนนี้การปราบกบฏเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อย ประธานาธิบดีของคาซัคสถานนะครับได้มีการแถลงว่าพันธมิตร ด้านความมั่นคงที่นำโดยรัสเซียเริ่มถอนทหารออกจากประเทศของเขาในอีก2วันข้างหน้าหลังเสร็จภารกิจ นะครับรักษาความสงบเรียบร้อยจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ในขณะที่พบ เรารอกโอมิครอนในสหรัฐอเมริกาและในอังกฤษถึงจุดพีคในเร็ววันนี้นะครับนักวิจัยชี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ของโรคระบาดใหญ่ บรรดานักวิทยาศาสตร์พบเห็นสัญญาณการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ตัวกลายพันธุ์โอมิครอน นะครับ ถึงจุดสูงสุดแล้วในสหราชอาณาจักรเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาพร้อมชี้ว่าเคสผู้ติดเชื้ออาจจะลดลงอย่างฉับพลัน หลังจากนี้ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วน ถึงขั้นอาจจะมองว่าบางทีโอมิครอนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโรคระบาดใหญ่ที่เปิดทางให้มนุษย์อยู่ร่วมกับไวรัสได้ นะครับในขณะที่อลหม่านกันหมดเลยทีเดียวนะครับแลบอินเดียตรวจพลาดนึกว่าผู้โดยสารเที่ยวบินจากอิตาลีติดโควิด -19 298 คน เจ้าหน้าที่อินเดียกำลังสืบสวนห้องปฏิบัติการเอกชนแห่งหนึ่งได้กล่าวหานะครับดำเนินการนะผิดพลาด ครั้งที่มีการตรวจโควิด -19 ของบรรดาผู้โดยสาร บน2เที่ยวบินจากอิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างความอลหม่านไปทั่วทั้งที่ความจริงแล้วการสุ่มตรวจนะครับพบว่าผู้ติดเชื้อมีเพียงน้อยนิดผู้โดยสาร173 คน จากกรุงโรมและนักเดินทางจำนวน125 คนจากเมืองมิลาน ที่มีผลตรวจโควิด -19 ออกมาเป็นบวก ครั้งที่เดินทางถึงท่าอากาศยานในเมืองอัมริสานะครับของอินเดียเมื่อวันพุธที่ 5 มกราคมนะครับ จากนั้นได้นำตัวผู้โดยสารทั้งหมด 30 คนไปตรวจเชื้อซ้ำที่สนามบินพบว่ามีเพียง 3 รายที่ติดโควิด -19 ออกมาเป็นบวกเป็นครั้งที่ 2 อีกเหตุการณ์หนึ่งมีการเผยแพร่คลิปนะครับพยาบาล อิตาลีคอร์รัปชันรับจ้างฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบหลอกๆตำรวจอิตาลีทำการจับกุมพยาบาลรายหนึ่งฐานต้องสงสัยแซงฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ ส่วนหนึ่งในเครือข่ายผิดกฎหมาย รับสินบนช่วยให้ต่อต้านวัคซีนอย่างน้อย 45 คนเข้าถึง Green Plus นะครับแสดงว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือหายป่วยจากโควิด แบบไม่ต้องมีการฉีดวัคซีนจริงๆนะครับโดยการฉีด ทิ้งวัคซีนลงถังขยะกระทั่งแปะผ้าพันแผลให้คนไข้เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นสงสัย ว่าเป็นกลโกงลักษณะดังกล่าวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกาหลีเหนือ คุยทดสอบสำเร็จนะครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับหนที่ 2 ในรอบสัปดาห์ คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ตรวจสอบนะครับแล้วก็ญาติ ตรวจตรานะครับทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ด้วยตัวเองนะครับซึ่งมันประสบความสำเร็จอย่างดีตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐนะครับนับเป็นการยิงทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง 5 เท่าขึ้นไปเป็นครั้งที่ 2 ในเวลาห่างกันไม่ถึง 1 สัปดาห์ของเปียงยางเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกา กับเกาหลีใต้พยายามจะกดดันเกาหลีเหนืออย่างเต็มรูปแบบในขณะที่ CEO นะครับ บิสเนสนะครับสินทรัพย์พุ่ง 2.3 ล้านล้านขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคริปโตอันดับ1ของโลก นะครับฉางเผิงเจ้านะครับ CEO แพลตฟอร์มนะครับเทรดเงินคริปโตรายใหญ่ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกด้วยมูลค่าเงินและทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า 96,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.2 ล้านดอลลาร์ ล้านบาทนะครับ ตามการประเมินล่าสุดนะครับที่มีการเผยแพร่ระบุว่าทรัพย์สินทั้งหมดของ เจ้าเทียบได้กับ เลลี่ เฮสดิสันนะฮะผู้ก่อตั้ง Oracle นะครับบริษัทผลิต จำหน่ายซอฟต์แวร์ระดับองค์กรขนาดใหญ่และแซงหน้ามูเกนอันบานีเศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชีย นะครับซึ่งมีสินทรัพย์เพิ่มเติมนะครับอย่างมหาศาลเช่นกันในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา เส้นทางเศรษฐีของเจ้าซึ่ง เป็นชาวจีนที่อพยพไปอยู่แคนาดาสะท้อนให้เห็นถึงโอกาส สูงของผู้ประกอบการนะครับในการเพิ่มทุนทรัพย์ได้อย่างรวดเร็วในโลกดิจิทัล ในขณะที่ Intel นะครับยอมลบข้อความพาดพิงปัญหาเรื่องของซินเจียง บริษัท Intel นะครับผู้ผลิต ชิปสัญชาติอเมริกันนะครับตัดสินใจลบทุกข้อความที่พาดพิงปัญหาซินเจียงออกจากจดหมายประจำปี ถึงซัพพลายเออร์ที่โพสต์บนเว็บไซต์ของบริษัทโดย โดนชาวเน็ตลุมวิพากษ์วิจารณ์ ปั่นกระแส บอยคอตอย่างหนักหน่วง Intel ต้องเผชิญกับบททดสอบอย่างแรงในจีนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ส่งหนังสือแจ้งไปยังซัพพลายเออร์ ให้เลิกใช้วัตถุดิบและแรงงานจากภูมิภาคของซินเจียง โดยเนื้อความในจดหมายระบุว่าต้องมีการตรวจสอบจนแน่ชัดว่าสายการผลิตทุกขั้นตอนไม่มีแรงงานวัตถุดิบหรือบริการใดๆก็ตามนะครับที่มาจากซินเจียงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นไปตามกฎข้อระเบียบ ของรัฐบาลของหลายประเทศล่าสุด การตรวจสอบโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ พบว่าประโยคดังกล่าว รวมถึงทุกๆข้อความที่พาดพิงซินเจียงหรือจีนถูกลบออกไปจากจดหมายของ Intel ทั้งหมด เหลือเพียงข้อความของบริษัทห้ามมิให้ใช้แรงงานการค้ามนุษย์หรือความไม่เต็มใจในทุกขั้นตอนของ ห่วงโซ่ผลิตไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ถูกบังคับ การทำงานใช้หนี้คุมขังนะครับมีกำหนดผูกมัดหรือทาสแรงงานซึ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการโจมตี นะครับเรื่องของซินเจียงอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องแปลกๆนะฮะไม่มีใครรักเลยหนุ่มอินเดียสุดช้ำลงสมัครผู้นำชุมชนปรากฏว่าได้มาเพียง1คะแนนเท่านั้น นะครับทั้งที่มีญาติกว่า10ชีวิตก็ไม่เลือกเขานะครับเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ ชายอินเดียในรัฐ คุชราชนะครับอุตส่าห์ลงสมัครเลือกตั้งเป็นผู้นำชุมชนปรากฏว่าได้เพียงคะแนนเดียว ทั้งที่ญาติสามารถหย่อนบัตรเลือกตั้งได้ถึง 12 คน นะครับซานโตรอันปาตีนะครับลงสมัครผู้นำชุมชน เมืองชาวลาในเขตปาวีและได้คะแนนเสียง 1 เสียงของตนเองซึ่ง หมายความว่าคนทั้งหมู่บ้านไม่มีใครคิด จะเลือกเขาแม้แต่คนเดียวชายวัยกลางคนเปิดใจกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาว่าเขาไม่ได้หวังว่าจะเป็นผู้ชนะแต่ไม่คิดว่าผลลัพธ์จะน่าอับอายขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับ ชายจีนฮะโมโหเน็ตกากปรากฏว่าจุดไฟเผาสายสัญญาณนะครับสุดท้ายโดนคุกไป7 ปี ชาวเน็ตนะซึ่งปรากฏว่าเป็นชาวจีนถูกศาลจำคุก7 ปี หลังก่อเหตุเผานะครับสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตสาธารณะด้วยความโมโหที่เน็ตช้า รายงานระบุว่านายเซ่หลัน นะครับซึ่งเป็นชาวเน็ตได้เข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่งในมณฑลกวางซีนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 แต่จู่ๆอินเทอร์เน็ตกลับช้าและก็ลดลงนะฮะทำให้เขาไม่พอใจเดินไปจุดไฟเผากล่อง พักสายไฟเบอร์ออปติกนะครับที่เป็นทรัพย์สินสาธารณะ ศาลเมืองเฉินซีนะครับได้มีการตัดสินว่าชายคนนี้เอาไฟแช็กไปจุดใส่ผ้าเช็ดหน้าแล้วนำไปเผากล่องสายไฟอินเทอร์เน็ตที่สี่แยกไฟแดงเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวส่งผลให้บ้านเรือนและบ้านพักอาคารสำนักงานกว่า 4,000 แห่งรวมถึงโรงพยาบาล แห่งรัฐนะครับอินเทอร์เน็ตล่มไปประมาณ 28-50 ชั่วโมง ตำรวจยึดของกลางที่ลันใช้ในการก่อเหตุคือไฟแช็กและศาลได้ พิพากษาจำคุกชายคนนี้ 7 ปีฐานทำลายสื่อสาธารณะ นะครับหลังจากที่มีข่าวที่เผยแพร่ออกไปชาวจีน โพสต์ข้อความเยาะเย้ยหลันต่างๆนานาโดยบ้างก็ว่าเป็นเหมือนเด็กไม่รู้จักโต นะครับ การศึกษา ใหม่ในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าค้นพบว่าสารกัญชา ป้องกัน การติดเชื้อโควิด -19 ได้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าการวิจัยตีพิมพ์เพิ่มเติมในวารสารวิชาการสัปดาห์นี้ได้มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัย โอเนอร์กอนสเตเปิดเผยว่าส่วนประกอบในกัญชา 2 ตัวนะครับสามารถป้องกันไม่ให้ร่างกายติดโควิด -19 ได้ และยังทำให้เชื้อนั้นอายุสั้นลงด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ ในคาซัคสถานนะครับเริ่มดีขึ้นก่อนหน้านี้ก็มีความรุนแรง เกิดขึ้นคาซัคสถานเป็นประเทศที่มีการผลิตน้ำมันหนึ่งในกลุ่มโอเปก นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียเอากองกำลังทหารเข้าไป นะครับภายในประเทศเพื่อแก้ไข ปัญหาเรื่องม็อบที่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มรัฐบาลล้มประธานาธิบดี นะครับก่อนหน้านี้ก็นายกรัฐมนตรีก็ประกาศลาออกไปแล้ว1รายต้องมีการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ คือเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนกลับส่งผลทั้งสังคม เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการเมืองในหลายประเทศนะครับอย่างที่แน่ก็ส่งผลกระทบและให้ราคาน้ำมันก็ทะยานขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังแย่ลงครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 หลังจากวันที่ 4 มกราคมเป็นต้นมา ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น นะครับในคาซัคสถานนายกรัฐมนตรีลาออก นะครับคนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยก็มีนักร้องถึง2ท่านเสียชีวิตอย่างกระทันหันชื่อดัง นะครับและที่สำคัญเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ก็กำลังผันผวนเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมัน สหรัฐอเมริกากำลังลุกนะครับในฝั่งของตะวันออกกลางรุกในฝั่งของ รัสเซียรุกนะครับในฝั่งของ เอเชียแต่ปรากฏว่า โดน ย้อนเอาคืนค่อนข้างจะหนักนะครับโดยการเพิ่มราคาน้ำมันการเพิ่มราคาน้ำมันครั้งนี้ไม่ใช่ได้รับผลกระทบ เฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับปรากฏว่าได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลกเลยทีเดียวประเทศไทยไม่สามารถที่จะผลิตน้ำมันได้ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยแต่ เรื่องที่น่าสนใจตอนนี้กระแสของทรัพย์สินของ CEO เรื่องของเศรษฐีคริปโตเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะ คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น นะครับวัยรุ่นตอนนี้หันไปเล่นคริปโตทำให้หลายคนชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่หลับตาฝัน ทุกวันฉันยังเป็นห่วง แม่กล่องดวงใจ ให้ปลอดภัยก้าวไปด้วยกัน ขอแค่วันนี้ ที่เราต้องสู้กับมัน ก้าวไปพร้อมกัน ไม่ต้องหวั่นอุปสรรคใดๆก็ตอนเกิดมา ไม่มีอะไรติดตัว ทำดีทำชั่วติดตัวนั้นมาทีหลัง มันก็แค่วันนี้ ขอให้ใจเรามีพลัง หลายคราเราพลาดพลั้ง จากเรื่องราวต่างๆนานา มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เราต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เราต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกายแต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกาย แต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่โควิดภัยพา เราจะผ่านไป พร้อมๆกัน แค่โควิดภัยพา เราจะก้าวไปพร้อมกัน